จะให้ดูของนะที่จอยไปพักที่ไหนก็แล้วแต่จะพกไปด้วย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบเครื่องรีดไอน้ำนะ คือใช้ง่ายมากใส่น้ำลงไปนะ แล้วก็กดสวิตช์พอมันร้อนเนี่ยก็รีดเลยค่ะ จอยไม่ชอบใช้เตารีดรีดนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้า จอยกลัวเสื้อผ้าเสียเนาะ อย่างนี้เลยค่ะ ใส่น้ำทีนึงก็รีดได้ประมาณแบบ สองสาม ตัวนะคะ น้ำหมดเราก็แค่เติมใหม่เท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวจอยขอรีดก่อนนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเวลารีดเสร็จแล้วนะจะเรียบไหมนะ รีดเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะตอนแรกนี่ยับมากเลย อ่ะเดี๋ยวจอยจะแต่งตัวแล้วนะคะ
เสื้อที่จอยรีดออกมาแล้วเห็นมาสภาพโอเคเลย อันนี้คือเป็นเครื่องรีดแบบใช้มือถือนะ อันนี้จอยใช้มาน่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ จอยแนะนำเลยใครเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างที่นะ แนะนำให้พกอันนี้ไปนะคะ คือใช้งานง่ายมากๆ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ แต่ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็กดคลิกไปซื้อกันเอานะคะ สามารถซื้อได้ใน Amazon นั่นเอง
เช้านี้ฝนตกนะคะ เปียกเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฝนหยุดแล้วนะคะ เราสามารถไปท่องเที่ยวกันได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปร้านนั้น
ร้านเขาปิดนะคะ เขาเขียนป้ายว่าวันอาทิตย์หยุดนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เดี๋ยวเราก็จะเดิน เดินไปอีกมีอีกนะคะ ถ้าถ้าอีกร้านหนึ่งเขาปิด เราก็แวะร้านกาแฟร้านอื่นนะคะ แถวนี้มีร้านกาแฟเยอะมาก
นะคะ นี่ค่ะ ได้กาแฟมาแก้วหนึ่ง นะ พร้อมกับเดินดูวิวตรงนี้นะคะ
คือจอยก็งงมาก Double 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 คืออะไร คือใครเข้ามาในร้านก็สั่ง Double Double นะคะ คือน่าจะเป็นแบบว่าใส่ครีมสอง ใส่น้ำตาลสองนะคะ ก็เลยเป็นกาแฟ Double Double นั่นเองนะคะ แต่ว่าจอยมานี่จอยชอบสั่งเป็น French Vanilla Latte นะคะ คือรสชาติดีมาก ดีกว่า Dunkin' ที่อเมริกาเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูเป็น museum นะคะ เกี่ยวกับเครื่องบินทั้งหลายนะคะ อันนี้คือสามีเขาชอบมากนะคะ แล้วหน้าที่ของจอยนะ หน้าที่ของจอยวันนี้คือแผนกตากล้องนะคะ ก็จะใช้เครื่องนี้นะคะ คือ Rimowa นะคะ เค วัน นะคะ เพื่อจะ record ทั้งหมดเลยนะคะ record เพราะว่าเขาชอบมากเลยนะคะ ก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในเนี่ยเขามีอะไรบ้าง แต่ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องบินนะคะ นะ จอยว่าสถานที่อย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะน่าจะชอบมาดูกัน จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่ใครๆก็ต้องมาดู ปกติเขาจะมีเรือล่องด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้เดือนใบไม้ร่วงเขาหยุดให้ให้บริการแล้วนะคะ Across this? Across this? ตรงนี้ก็จะเป็น canal นะคะ ที่หลายๆคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้เพราะว่าด้านหน้าค่ะ เป็น bridge เนาะเป็นสะพานนะคะ นี่มุมนี้เลย ที่นี่คือ National Gallery of Canada นะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไชน่าทาวน์กันนะคะไชน่าทาวน์ที่ Ottawa Canada นะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเลยก็จะมาหาอะไรกินนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะกินร้านอะไรนะ เดี๋ยวก็จะเดินดูก่อน
Yeah.
Who get the Thai?
Okay.
Yeah.
Yeah, we eating Chipotle
จะแวะมาทานร้านอาหารไทย นะคะ ที่แคนาดา เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันค่ะ ถ้วยแรกนะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มข่าไก่ ก็คือต้มข่าไก่บ้านเราแล้วก็ใส่เส้นเข้าไปนะคะ อันนี้คือทะเลผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็พะแนงนะคะ หน้าตาจะออกฟิวชั่นนะคะ จะไม่ไทยจ๋าค่ะ จอยขอจบคลิปนี้ด้วยหน้าตาอาหารไทยนะคะ ที่อยู่ในแคนาดา ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ